เมษา
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเมษาคำนึงวิทยา หนูเป็นคนเงียบๆ ไม่ค่อยชอบยุ่งกับใคร
ไม่ต้องมายุ่ง
หนูอยากตั้งใจเรียนให้เต็มที่ เพราะว่าหนูอยากเรียนหมอ แต่มันติดปัญหาอย่างเดียวก็คือ ภาษาอังกฤษของหนูแย่มาก
เมษาจะโง่ภาษาอังกฤษใช่ไหม
ฟังภาษาอังกฤษไม่ออก ยังมั่นหน้ามาเรียนโรงเรียนอินเตอร์
ตอนเนี้ยหนูเริ่มไม่มั่นใจแล้วว่าหนูคิดถูกไหม ที่ย้ายมาเรียนที่นี่
ไอ้ก็แค่อยากจะเรียนภาษาอังกฤษให้ได้ดีๆจะได้ติดหมอ ไม่ได้ขออะไรมากมายเลย
ยังไงก็มาเอาใจช่วยหนูให้ผ่านเรื่องต่างๆไปได้ด้วยดีด้วยนะคะ ในมาลีเพื่อนรักพลังพิสดารทุกวันเสาร์สี่ทุ่มทาง GTH On Air และ GMM 25 ค่ะ <laughs>